แม่ตั๊กเล่าเรื่อง ขอเสนอเรื่องไฮโซจอมปลอม ชามอาศัยอยู่กับแม่ที่ห้องแถวหนึ่งในชุมชนแออัด ชีวิตมีแต่ความลำบาก แม่รับจ้าง ซักผ้าทำความสะอาดบ้าน รับผ้ามาตัดเศษด้ายและเย็บผ้าโหล แต่แม้จะยากจนแต่แม่ก็มีลูกตั้ง4 คน ชามเป็นลูกคนโต หญิงสาวมองสภาพทุกอย่างในบ้านด้วยความรู้สึกหดหู่ พี่ชามกินข้าวกัน ชีพ น้องชายคนรองจากเธอเรียก กับข้าวมีแค่ไข่ต้ม2 ฟอง กับคน5 คนมันจะไปอิ่มได้อย่างไร กินเถอะพี่ไม่ค่อยหิว งั้นพวกเรากินนะ กินเถอะ ชามถอนหายใจ เบื่อความยากจนแบบนี้เต็มทน ทำไมแม่เธอไม่มีผัวรวยๆ จะได้ไม่ต้องมาลำบากลำบนกันขนาดนี้ หญิงสาวมองเสื้อผ้านักเรียนที่ตากเอาไว้บนราวแขวน เป็นสิ่งเดียวที่เธอภาคภูมิใจ แม้เธอจะจนแสนจน แต่กลับได้ไปเรียนโรงเรียนเอกชนชื่อดังที่ค่าเทอมแพงลิ่ว เธอจำได้ว่าตอนอยู่ม.ต้น มีเศรษฐีใจดีคนหนึ่งให้สอบแข่งขันกัน ใครได้คะแนนสูงสุด จะได้เรียนโรงเรียนเอกชนหรูนี้ฟรีไปจนกว่าจะจบม.6 และเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น ชุดนี้เป็นชุดที่ใหม่และสวยที่สุดสำหรับเธอแล้ว ทำไมมานั่งอยู่นี่ล่ะชาม ไม่ไปกินข้าวล่ะ ไม่หิวเหรอ น้องๆเรียกแล้วนี่ ให้น้องๆมันกินไปเถอะแม่ แล้วแกจะไม่หิวเหรอ เมื่อคืนก็เห็นกินข้าวไปนิดเดียว แม่ยังทนหิวได้เลย ทำไมชามจะทนไม่ได้ล่ะ แม่ขอโทษนะชาม ที่ทำให้แกเกิดมา แล้วหาความสุขสบายให้แกไม่ได้เลย ตั้งแต่เกิดมาก็เจอแต่ความยากลำบาก ช่างเถอะแม่ คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นี่ มานี่มา แม่ไปกินข้าวเถอะ ฉันกวาดเอง แม่ไม่หิว แม่จะรอกินหลังนางพวกนั้นใช่ไหมล่ะ หญิงสาวบอกอย่างรู้ทัน แม้รู้ว่าแม่หิว แต่แม่ก็ไม่ยอมกิน จะรอจนกว่าลูกๆทุกคนกินอิ่ม แม่จะกินสิ่งที่เหลือจากลูก หญิงสาวหยิบเงินออกมาจากกระเป๋ากางเกงแล้วบอก ถ้างั้นแม่รอก่อนแล้วกันนะ ฉันจะปั่นจักรยานไปซื้อปลากระป๋องมาให้กิน เอาเงินมาจากไหนล่ะ เพื่อนให้มาน่ะแม่ ก็ที่โรงเรียนที่ฉันเรียน มีแต่คนสวยๆรวยๆ เงินพวกนี้มันก็แค่เศษเงินของเขาเท่านั้นแหละ หญิงสาวเดินออกไปคว้าจักรยานเก่าๆ ปั่นออกไป พลางคิดถึงที่มาของเงิน เพื่อนในห้องของเธอทุกคนเป็นลูกเศรษฐีบ้าง เป็นลูกดาราบ้าง นักธุรกิจบ้าง เวลาพวกเขาอยากจะซื้ออะไร เธอก็จะอาสาไปซื้อให้ ให้เหตุผลว่าตัวเองเป็นเด็กใหม่ แต่ความจริงก็คือหวังเศษเงินทอนจากพวกเขา มันมากพอสำหรับเธอ แต่สำหรับพวกเขาเหล่านั้นแล้ว ไม่ได้สนใจเงินจำนวนนี้เลย ให้เธอคนละ100 200 300บ้าง 500บ้าง เพื่อไปซื้อขนมที่สหกรณ์ ตอนแรกเธอก็คืนเงินทอนให้ไป แต่ไม่มีใครสนใจจะรับ บ่นว่าเธอซื้อไม่พอ หลังๆเธอก็เลยเก็บไว้เสียเอง คราวละ100 บาทบ้าง 50-60 บาทบ้าง เมื่อรวมกันวันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ ไม่นานชามก็กลับมา พร้อมปลากระป๋องและขนมนมให้น้องๆ ชีพ ชาย ชม มาเอาขนมเร็ว หู พวกเรา พี่ชามมีขนมมาให้ด้วย เด็กทั้งสามกรูกันเข้ามาเอาขนม หญิงสาวจึงเดินมาหาแม่ ป้าแม่ ตาเรากินข้าวแล้ว อีพวกนั้นมันอิ่มละ ล่ำซ้ำนะเดี๋ยวนี้นะ ไม่เท่าไหร่ดอกแม่ ชามไม่ได้ไปขโมยใครเข้ามาก็แล้วกันน่ะ รับรองว่าเงินเนี่ยไม่ได้ขโมย เอาเถอะเอาเถอะ จะทำอะไรก็ทำ แต่อย่าให้เข้ามาดูถูกเรามากนัก ไม่มีใครดูถูกชามหรอกแม่ ทุกคนดีกับชาม หญิงสาวบอกเพียงเท่านั้น แล้วไปทำปลากระป๋องมาให้แม่กิน ต่อให้แม่เธอจนแค่ไหน เธอก็รักแม่ของเธอมาก รุ่งเช้าชามไปโรงเรียน คงเป็นที่แปลกตากับคนอื่นๆ ที่เครื่องแบบนักเรียนดังอย่างเธอ นั่งรถเมล์มา หญิงสาวลงรถเดินมาไกล เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าเธอเดินลงมาจากรถเมล์ เอาชาม ทำไมเดินมาล่ะจ๊ะ อ๋อ อยากออกกำลังกายน่ะ ก็เลยให้คนขับรถจอดไกลๆแล้วเดินมาน่ะ แปลกคน เดินมาตั้งไกล อยากออกกำลังกายเนี่ยนะ อย่าไปสนใจเรื่องนี้ของฉันเลยนะ ช่วงนี้อ้วนๆ ก็เลยแค่อยากจะลดหุ่น การเดินน่ะ มันดีนะ ช่วยเผาผลาญดี คุณหญิงแม่ชอบพาไปกินโอมากาเสะอยู่เรื่อยเลย โอมากาเสะหรอ ฉันก็ชอบ แต่เบื่อมาก แม่พาไปกินบ่อยมากเกินไปอ่ะ รู้ไหม ทีละหมื่นสองหมื่น ถ้านับเป็นเงินแล้วกินคนละ200ไม่คุ้มเงินเลย แต่แม่ฉันก็พาไปอยู่นั่นแหละ คุณหญิงแม่ของฉันก็เหมือนกัน ชามบอกยิ้มยิ้ม ทุกคนที่นี่คิดว่าเธอเป็นคนระดับเดียวกัน เพราะไม่มีคนจนที่ไหนจะเข้าเรียนที่นี่ได้ ไป เข้าห้องกัน เย็นนี้ไปดูหนังกันไหมชาม ไม่ล่ะ ฉันอยากอ่านหนังสือ ว้าเสียดายจัง ใครๆเขาก็ไปกัน ขาดเธอ ไม่มีสีสันแย่เลยอ๋อมะรืนนี้วันเกิดมะยมไปไหม ไปก็ได้ อย่าลืมของขวัญด้วยล่ะยายมะยมมันซีเรียส ถ้าใครที่ไปร่วมงานวันเกิดมันไม่มีของขวัญแล้วก็โดนด่าตายเลย จ้ะ ไม่ลืมหรอก ชามคิดหนัก เงินเก็บก็มีเพียงน้อยนิด อาศัยจากการที่เพื่อนๆให้เธอไปซื้อของนั่นซื้อของนี่ คราวนี้จึงได้ไอเดีย อาสาไปซื้อของขวัญให้ เพื่อนฝากกันหลายคน เธอก็ค้นหาของ แจ้งราคาไป ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็ให้เงินเกินมา เธอจึงเอาเงินพวกนี้ไปซื้อตุ๊กตาราคาแพงให้กับมายมเจ้าของวันเกิด ตัวหนึ่งก็หลายพันบาท ทั้งที่แสนเสียดายแต่ก็จำต้องยอม วันนี้จะไปไหนล่ะชาม แต่งตัวสวยเชียว ไปวันเกิดเพื่อนนะแม่ แม่ล่ะ แต่งตัวแปลกๆ หญิงสาวมองชุดกระโปรงแค่เข่ามีเอี้ยมสวมของแม่อย่างแปลกใจ แม่ได้งานทำบริษัทรับทำความสะอาดน่ะ หัวหน้าเขาให้ไปช่วยงานเลี้ยงหนึ่ง อย่างนี้เองถึงว่าแม่แต่งตัวแปลกๆ ฉันไปก่อนนะแม่ เออ รีบไปรีบกลับละอย่าทะเลถลาย จ๋าไม่ทะเลถลายหรอก ในงานวันเกิดของมยม แต่ละคนแต่งตัวหรูหรา เธอแต่งตัวธรรมดาพร้อมของขวัญ ในงานมีการจ้างพนักงานมาทำความสะอาดให้ตลอดเวลา พวกเธอสนุกกันมาก อาหารการกินมากมาย จนเธออยากจะห่อกลับไปให้น้องๆ ไว้ มยมอุทาน หลังทำขนมหกเลอะพื้น จึงเรียกพนักงานทำความสะอาดมา นางบุญช่วยรีบร้อนเข้ามา นางชะงักเท้าที่เห็นลูกสาว นางยิ้มขยับจะเข้าหา อยากจะมาทักทายลูกสาว แต่มยมตวาด เอ๊ะ ฉันบอกให้เช็ดพื้นไง ไปยืนปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ได้ ค่ะ ค่ะ ชาม นางบุญช่วยเรียกลูกสาว แต่ชามก็ไม่หันมา เพื่อนคนหนึ่งจึงสะกิด ชาม เขาเรียกเธอปะ รู้จักไหม ป้าแม่บ้านคนนั้นน่ะ ฉันไม่รู้จักหรอก คำพูดของลูกสาวทำให้นางบุญช่วยชะงัก มองไปยังกลุ่มสาวน้อยไฮโซ แล้วก็ได้แต่พยักหน้าอย่างเข้าใจ นางก้มหน้าก้มตาทำความสะอาด แล้วเผลอทำของหล่นอีก ทำให้มยมเจ้าของวันเกิดโวยวาย โอ๊ย ทำงานไม่ได้เรื่อง ใครจ้างแกมาเนี่ยฮะ ไร้สมองสิ้นดี ขอโทษค่ะคุณหนู ขอโทษจริงๆค่ะ ทำให้มันดีๆหน่อย ทำไมเขาส่งคนแก่ๆแบบนี้มานะ เหมือนเอาแต่ตัวมา ไม่เอาวิญญาณกับสมองมาด้วย นางบุญช่วยรีบร้อนออกไป มยมที่ดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะ เบ้ปาก อีพวกขี้คลอก ชามกำมือแน่นที่มีคนด่าแม่ต่อหน้าต่อตา แต่เธอก็ยังอดทนอยู่ หญิงสาวกลับบ้านไป นางบุญช่วยไม่ถามเรื่องนี้ ชามเองก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีก ยังคงไปเรียนตามปกติ เธอเรียนกับพวกเหล่าคุณหนูไฮโซทั้งหลาย จนกระทั่งจบชั้นมัธยม 6 เธอได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย และติดชีวิตไฮโซไปแล้ว เธอมีแฟน คนนี้รวยมาก ช่วยจ่ายค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ให้ แต่หญิงสาวไม่กล้าบอกเขาว่าเธอจน แต่บอกว่าไม่อยากรบกวนเงินพ่อแม่เลยย้ายออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียว ขอทำงานเอง เขาก็เลยช่วยค่าเทอมมา จนเธอเรียนจบได้ทำงาน แต่ก็เหมือนจะโชคร้ายอยู่เรื่อยๆ เมื่อแม่ก็ได้งานใหม่ เป็นคนรับใช้ที่บ้านคนรักของเธอ ส่วนน้องๆของชาม เติบโตแยกย้ายไปกันหมดแล้ว กินเลยจ้ะ แกงเลียง ฝีมือแม่บ้านบ้านพี่เองอร่อยนะ ค่ะ อร่อยจริงๆ สมคำร่ำลือเลยค่ะพี่สรุต หญิงสาวกินเงียบๆ ชายหนุ่มจึงถามขึ้น เมื่อไหร่ที่ชามจะพาพี่ไปรู้จักกับคุณหญิงแม่ของชามสักทีอะ หญิงสาวเหลือบตามองแม่ที่ก้มหน้าก้มตาเสิร์ฟอาหารอยู่ รู้สึกละอายใจขึ้นมานิดๆ ที่ชายหนุ่มเรียกแม่ของเธอว่าคุณหญิงแม่ ตามแต่ที่เธอบอกเขา แม่ของชามท่าน เสียไปแล้วค่ะ เอ้า แม่เสียแล้วเหรอ ไม่เห็นชามบอกเลย วันก่อนยังบอกว่าไปกินข้าวกับคุณหญิงแม่อยู่ไม่ใช่เหรอ คือท่านเสียกระทันหันนะคะ เราจัดงานศพกันเงียบๆ ตอนนั้นชามกับพี่ยังเพิ่งคบกัน ชามก็เลยไม่ได้ชวนมานะคะ โธ่ พี่เลยไม่ได้ไปงานศพแม่ของชามเลย ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ต่อให้สนิทหรือไม่สนิท แต่เรารู้จักกันแล้วก็น่าจะบอกกล่าวกันบ้างนะตอนนั้นน่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะพี่สรุต ชามผิดไปแล้วให้อภัยนะคะ ให้อภัยอยู่แล้วล่ะ พี่ไม่โกรธหรอก หญิงสาวถอนหายใจ ตัดสินใจพูดไปแบบนั้น เพื่อไม่อยากให้เขาถามถึงแม่เธอขึ้นมาอีก นางบุญช่วยเสียใจมาก แต่ก็เข้าใจดี นางจึงขอลาออก เพื่อให้ลูกสาวไม่ลำบากใจอีกต่อไป เพราะอีกไม่นาน ชามก็คงจะได้แต่งงานกับสรุตและย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ คงจะไม่ดีแน่ถ้าคุณผู้หญิงของบ้าน มีแม่เป็นคนรับใช้ และนับจากวันนั้นมา ชามก็ไม่ได้กลับมาหาแม่ของเธออีกเลย จนกระทั่งวันแต่งงานมาถึง ก็ไม่มีญาติทางฝ่ายเจ้าสาว นางบุญช่วยก็ขาดการติดต่อไป เธอก็ไม่ได้ติดต่อแม่ไปเช่นกัน จนกระทั่งหญิงสาวตั้งครรภ์และคลอดลูก ลูกของเธอคลอดก่อนกำหนด ต้องอยู่ในตู้อบ ตัวเล็กเท่าฝ่ามือ หน้าตาน่าเกลียด เธอจึงรู้สึกเคว้งคว้างและคิดถึงแม่มาก อยากไปกอด อยากไปหา อยากให้ท่านปลอบใจ จึงแอบไปที่ห้องแถวนั้น แต่ห้องแถวนั้นปิดเงียบ ป้าจ๊ะ คนที่เช่าห้องหลังนี้ไปไหนแล้วล่ะจ๊ะ อ๋อ แกตายไปได้ครึ่งปีแล้วล่ะจ๊ะ อะไรนะ ป้าว่าอะไรนะจ๊ะ ตายแล้วอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ใช่ ตายไปตั้งครึ่งปีแล้วล่ะ เป็นญาติของแกเหรอ ชามแทบล้มทั้งยืน ไม่มีโอกาสได้พูดคำว่าขอโทษ ไม่ได้บอกลา ไม่ได้ดูแลแม่ หญิงสาวร้องไห้เสียใจมาก ตอนนี้ไม่อยากได้ใครดีอะไรอีกแล้ว เธอจึงไปสารภาพกับสามีของเธอ ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ผมขอหย่ากับคุณนะชาม ไม่ได้เป็นเพราะคุณจนหรอกนะ ที่ผมขอหย่าคุณ แต่เพราะขนาดแม่แท้ๆของคุณ คุณยังไม่ยอมรับ คุณยังรังเกียจท่าน และผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าต่อไป ถ้าผมไม่ได้มีฐานะไม่ได้ร่ำรวย คุณจะไม่ทิ้งผม ผมรับผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้จริงๆ คุณสรุตคะ ฉันขอโทษ ตอนนั้นฉันแค่กลัว กลัวว่าคุณจะรังเกียจที่ฉันจน ผมรับผู้หญิงจนๆมาเป็นเมียได้นะ เพราะผมเองก็มีฐานะ ไม่ได้ยากจนอะไร จะเลี้ยงเมียสักคน ผมไม่จำเป็นต้องเอาฐานะที่ร่ำรวยพอกัน แต่ที่ผมรับผู้หญิงอย่างคุณไม่ได้ ก็ตรงที่ คุณรังเกียจแม่แท้ๆของตัวเอง แม้แต่จะบอกใครว่าเขาเป็นแม่คุณ คุณก็ยังไม่ทำ ทั้งที่เขาลำบาก อุ้มท้องคุณมาตั้ง9 เดือน เลี้ยงดูคุณมาจนโต ต่อให้เขายากจนขนาดไหน เขาก็ยอมทำงานหนัก เพื่อให้คุณกินอิ่มนอนหลับ ผมรู้จักป้าบุญช่วยไม่นานหรอกนะ แต่เขาทำงานดีมาก พวกเรารักและเคารพแกมากด้วย ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะคะ คุณสรุต ให้โอกาสฉันได้ไหม หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น ชายหนุ่มให้เงินเธอ พร้อมกับขอหย่า ส่วนลูกเธอยกให้เขา เพราะคงไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเด็ก เพราะคงไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเด็กที่คลอดก่อนกำหนด ที่มีภาวะแทรกซ้อนมากมาย เธอจึงได้ตัดสินใจยกลูกให้กับเขา และตัดสินใจหย่าแต่โดยดี หญิงสาวไม่รู้จะไปไหน แม้เงินทองที่สามีให้มาจะมากพอที่เธอจะใช้จ่ายไปหลายปี แต่เธอกลับไม่รู้สึกอยากได้ใครดีอะไรอีกแล้ว เธอได้แต่ไปยืนร้องไห้ อยู่หน้าอัฐิธาตุของแม่ แม่จ๋า ชามผิดไปแล้ว ชามขอโทษนะจ๊ะแม่ ชามไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ชามผิดไปแล้ว ชามไม่ได้มาเลี้ยงดูแม่ เหมือนอย่างที่แม่เลี้ยงดูชาม ชามไม่กล้าบอกใครๆว่าแม่เป็นแม่ เหมือนกับที่แม่คอยบอกใครๆว่าชามเป็นลูก ชามมันเลว พี่สรุตเขาคิดถูกแล้วที่ขอหย่ากับชาม ชาติหน้าถ้ามีจริง ชามขอเกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะจ๊ะ เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ คุ้นๆ เอ๊ะ พี่ชีพ พี่ชีพ นั่นพี่ชามหรือเปล่า เชย น้องคนที่สามของเธอสะกิดชีพ พี่คนรอง ชีพเดินดุมๆมาหาแล้วชี้หน้า แกไม่มีสิทธิ์มาที่นี่นางชาม ชีพ ชีพใช่ไหม พี่ขอโทษนะชีพ ไม่ต้องมาพูด แม่เขารักพี่มากนะ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง ทำให้แม่เสียใจตรอมใจจนล้มป่วย รู้ไหม ว่าก่อนที่แม่จะขาดใจตาย แม่เขาคร่ำครวญว่าเขารักพี่แล้วก็คิดถึงพี่มาก พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆชีพ พี่แค่กลัว กลัวว่าทุกคนจะรังเกียจที่เราเกิดมายากจน ถ้าอย่างนั้นก็กลับไปอยู่ในฝูงไฮโซ ฝูงหงของพี่เถอะ พี่ไม่เหมาะที่จะมาอยู่ที่นี่หรอก ไม่ชีพไม่ ตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว พี่ไม่ได้อยากเป็นไฮโซ พี่จะไม่อยู่กับพวกเขาแล้ว ให้พี่ไปอยู่ด้วยนะ พี่สัญญาว่าพี่จะเป็นพี่สาวที่ดี โอ๊ย พอเถอะพี่ชาม มันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้พวกเราโตพอที่จะแยกย้ายกันออกไป ไม่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่รวมกันอย่างเมื่อก่อนแล้วล่ะ ฉันเองก็เสียใจนะ ที่พี่เป็นคนแบบนี้ เพราะพี่แม่ถึงอายุสั้น เพราะพี่แม่ของพวกเราถึงต้องตาย เชยบอกอย่างเกลียดชัง หญิงสาวเดินไปกราบแม่ แม่จ๊ะ หนูขอโทษนะจ๊ะแม่ ที่ไม่ทำตามคำสอนของแม่ที่แม่บอกให้รักกัน เชยทำใจรักนางผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จริงๆ ผมด้วยแม่ ผมไม่ขอรับเขาเป็นพี่สาวของผม ผมเกลียดเขา เพราะเขาถึงทำให้แม่ต้องตาย ผมขอโทษนะแม่ ชายหนุ่มกราบไปที่ธาตุอัฐิของแม่แล้วหันมาหาเชย ไปเถอะเชย จ้ะพี่ สองพี่น้องเดินจูงมือกันออกไป ชามคุกเข่าลงกับพื้น ร้องไห้เหมือนคนหมดแรง วันนี้เธอไม่เหลือใครเลย สามีก็ทิ้งเธอ ลูกก็ไม่ได้อยู่กับเธอ แม่ก็มาตายจาก พี่น้องที่มีมากถึง4 คน ก็ไม่มีใครยอมรับเธอเลย ชีวิตของเธอจำต้องอยู่อย่างเดียวดายนับตั้งแต่นั้นมา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ขอประชาสัมพันธ์เรื่อง รักรอหย่านะคะ ตอนนี้วางจำหน่ายที่เว็บเมบมาร์เก็ตใช้เสียงพากย์ของแม่มณีมายานะคะ เพราะว่าเรื่องนี้วางขายนะคะ ไม่มั่นใจในเสียงของตัวเอง เพราะว่าเสียงตัวเองเนี่ยหวานไม่พอนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเรื่องรักรอหย่าและแค่ใจร้าวในรูปแบบนิยายเสียงด้วยนะคะ ทิ้งลิงก์ให้โหลดไว้ข้างล่างแล้วค่ะ